เฮ้ยทำหลายอย่างเลยค่ะ เป็นวันเกิดที่แบบว่าประทับใจสุดๆก็ คือทำหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิต เพราะว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่เปิดงานอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่คือ คือเราหยุดไม่ได้อ่ะ แล้วแม้แต่เป็นวันเกิดเราก็จะแบบทั้งโปรเจกต์เนี่ยจะทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหรือว่าพาเที่ยวใน YouTube ใช่ไหมคะที่มันกำลังจะทำหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่หนูกำลังจะทำเป็นแบบแพลตฟอร์มหนึ่ง
อืม
ที่จะรวมทุกคนเอาของมาขายได้โดยที่เราแบบเหมือนช่วยกันนะแล้วขวัญจะเป็นคนขายของทุกคนเองรวมกับยูซี่อย่างเงี้ย แล้วก็ไปไหว้พระไปไหว้ท่านสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไหว้เยอะมากค่ะที่
แสดงว่าเป็นวันเกิดที่โตขึ้นมากจริง
วัน เป็นวันเกิดที่กลับมาที่บ้านไม่อยากจะสามสิบเจ็ดเลยอ่ะ
ๆ
เพราะว่าถ้ารู้ว่าโตขึ้นแล้วคิดโปรเจกต์เยอะขนาดนี้นะ
ทำไมอ่ะ เออ
สามสามสิบเจ็ดอย่าไปคิดจะคิดว่าสิบเจ็ดพอ
อ่า
อย่าไปคิดว่าหนูสามสิบเจ็ดหนูก็ไม่คิด
อ่าหยุด fake news แล้ว
เอ้า
แล้วทวิตเตอร์ยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มันเหมือนแบบว่าเศร้าๆไม่อยากพูดถึงมันคืออะไรเมื่อกี้แบบเศร้าๆวันเกิดมันมันเศร้ายังไง
อะ
ตัวเล็ก
ตกใจ
ตกใจ
เออ
ใช่ตกใจสุด
ไม่เคยสามเจ็ดมาก่อน
ไม่เคยสามสิบเจ็ดมาก่อน
มันใช่
ถ้าเคยก่อนนะแปลก
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมว่าแบบว่าอุ้ยตายแล้วอุ้ย
มันเลยมาแล้ว
เลยมาแล้ว
มันนานแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
ใจใจหายอย่างนี้เหรอใจหาย
ไม่แล้วสามแล้วสามเจ็ดปีนี้มันเหงาไหม
ไม่ไม่เหงาเลยค่ะสามสิบเจ็ดปีนี้ไม่เหงาเลย เพราะว่าเราวุ่นวายตั้งแต่เช้า
อ่า
มีแฟนมีเอกสารมีงานมีฮะเฮ้อฮะเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันเกิดเรามันยังไงบ้างช่วงเวลามันเหงาไหมหรือว่ามัน
คือชีวิตทำคลิปอยู่นะ แต่ไม่มีไม่มีวันตัดลงเลยอะวันนั้นน่ะขวัญถ่ายคลิปไปแล้วว่าวันวาเลนไทน์หนูทำอะไรบ้าง
อืม
มันสนุกสนานกับชีวิตเจอแต่ไม่มีเวลาตัดแล้วลง real time ว่าแบบ
เออเออ
เนี่ยชีวิตเราทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ขวัญอะไรของพี่ขวัญเนี้ย
ของไปเยอะไหม
เธอ
ไม่ไปมันกับ
อ่ะแสดงว่าวาเลนไทน์ก็คือโสดวันเกิดก็โสด
โสดสวยมากโปรดจีบได้เลย
เออ
เขาจะไม่กล้าจีบไงเพราะเรารวยมากทำหลายโปรเจกต์
ไม่เป็นไรก็เลี้ยงได้
ใช่
อ๋อ
หมายถึงเราเลี้ยง
เลี้ยงได้เลยเหรอ
ไปยังไงไปยังไง
เราเลี้ยงเขา
เอ๊ะ
อาจจะเป็น
ประกาศเลยคือขวัญจะเปย์แล้วเหรอ
ล่ะ มันจะเป็นสายเปย์เหรอลูก
เอา
เอาก็ลงไปได้ก็ลงไปได้
พูดแล้ว
ก็มีกำลังอ่ะไปได้
อ้า
อ๋อ
กลัวคนก็ไม่กล้าเข้ามาจีบมาเพราะว่าเราสวยรวยมาก
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาจีบ มีแต่คนดิวงานอย่างเดียว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีมีแต่ไม่เล่าให้ฟังหรือเปล่าแป๊บนึงทำไมช็อตอะ
ทำไมจะโป๊ะทำไมจะโป๊ะมีพี่รู้
เออ
แล้วก็ตอบค่ะค่ะ
ไม่ได้มีพิรุธก็หนูหนูนิ้วหน้านิ้ว
แป๊บนึง แป๊บนึง
นิ้วนิ้ว
หน้า
ขึ้นมาขึ้นมา
เงยขึ้นมาไฮดรอลิกขึ้นมาเรียบเรียงคำพูดใหม่
โอ้
นิ้วหน้าคืออะไร
หนูนิ้วนางยังว่างอยู่หนูถึงว่าโสด
บางโย
พี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานที่หมายถึงว่ามีแฟนหรือเปล่า
เออ
มองกลางลูก
หนูไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
เสียงเหิน เดี๋ยวหนูจะไปฮ่องกงแล้วถ้า
อ่า
แล้วถ้าหนูฟันน้องว่าเป็นคนนี้หนูจะประกาศให้พี่ทุกคนรู้เอง
เดี๋ยว
อาจารย์ว่ามีสิ
มี
อะไรเนี่ย
เอาให้รอดอ่ะ
งานหนังไม่ใช่งานแต่งงานค่ะ
ก็ยังไม่ได้ถามถึงเรื่องงานแต่งงานพี่ถามว่าโสดหรือไม่โสดพี่ไม่ได้ถามเรื่องการแต่งงานเลย เออ
ไม่ช่วยใช่ไหมช่วยเธอ
ไม่มาไม่มา
เอาแสดงว่ามี
นี่
เราแสดงว่ามี
เอาไว้มาก
ใจเย็นขวาน
พี่นุ่น
ขวัญจะวีนนะคะ
ขวานขวาน ขวานเราเป็นนางเอกเราเป็น
เราเป็นนางเอกเราเป็น
เอาไว้เลย
โอ
นางเอก
นางเอก
โอเคโอเคโอเค
อ่ะไปฮ่องกงทำอะไรไป
เขา
ดูลงไปก่อนได้ปะ
อ่ะขึ้นมาอ่ะเอออ่ะอ่ะ
เขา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 
ไปฮ่องกงทำอะไร
ไปทำอะไร
พี่หนูไม่ใช่ตลกนะ
แก
อ่ะฮ่องกงตั้งใจไปทำอะไร
ไปทำอะไร
ได้แดงหรือเปล่า
ไปใช่
เอ้า
ได้แดง
ก็ได้แดง
อ่ะอ่ะ
ได้แดงขอเงินแล้วก็ขอคู่ด้วย
เอ
แล้วก็ขอเงิน
เขา
อยื่นเล็บยื่นเล็บยื่นเล็บแดง
เขา เขาน่ารักกับเรายังไงคนนี้ คนนี้เขาน่ารักกับเรายังไง
เขาบอกว่าโทรพระแม่พระรัศมีใช่ไหม
อ่า
เราโทรทูเอฟรี่พระเลย
แสดงว่าการไปฮ่องกงครั้งนี้คือเอาเล็บไปยื่นว่าคนนี้ผ่านหรือเปล่า
เออ ใช่มีเล็บอยู่แล้วใช่ไหมมีเล็บอยู่แล้ว
หัวหน้าเทพเป็นท่านสุริยันจันทรา
หรือยังไงหรือพาไปด้วยหรืออะไรยังไง
พี่
ใช่พี่ พี่
เทพเจ้าหวังต้าเซียน
มองกลางค่ะ
แป๊บนึงหนูเพิ่งเริ่มคุยหนูยังไม่ใช่
เราต้องรอ
เอาเพิ่งเริ่มเขามันมันเขาน่ารักยังไงคนนี้เขาแบบเข้ามาทางไหนแบบน่ารักกับเรายังไง
ขนาด ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน มันไม่มีอะไรเลย
เออ มันเริ่มจากอะไรอ่ะ
เพิ่งเริ่มคุยอ่ะ
มันเริ่มจากอะไรอ่ะโอยแล้ว
เพิ่งเริ่มคุยก็คือมี ดูหนังก่อน
ไม่ตอนแรกมันไม่มีอะไรตอนนี้มันมีแล้ว
เอาอย่างนี้ อ่ะอ่ะ
เออ
มันไม่มีดูหนัง
อ่ะขอ ขอข้อข้อมูลนิดนึงเด็กกว่าหรือแก่กว่าหรือคนใน
อ่ะ
แก่กว่า
หรือนอก อ้าว
ผ่านผ่านการนอก
นอกหรือในวงการ
ในในในวงการในวงการ
อะไรเนี่ย
เขินเขินไม่ร่วง
ไม่ได้
เขินไม่ร่วงแล้ว
เอาจริงๆฝันฝันเป็นนักแสดงทำไมฝันดู
แล้วเป็นนางเอก
โอ้
เออ
โพเล
เอาไม่ไม่งั้นพี่ถามเลย
นอกนอกการในวงการ
ทำไมทำไม เออทำไมครั้งนี้ถึงเปิดใจ
หนูไม่ได้เปิดใจ
เขามาจีบเหรอเขามาจีบ
แต่พวกพี่อ่ะ
จี้จี้
หนูสับสน
เออ
หนูก็เลยพูดผิด
สับสนอะไร อ่ะแล้วยังไงแล้วยังไงเริ่มคุยเมื่อกี้บอกว่าเริ่มคุยเมื่อกี้บอกว่าเริ่มคุยเมื่อไหร่
ว่า
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่าเริ่ม
พี่ขวัญหนูทำงานหนักมาก หนูเครียดบางทีหนูก็พูดผิดไปบ้างอย่าถือสาหนูเลยค่ะ
ไม่แต่มันผิดหลายประโยคไง
เออมันมันมัน
อ่ะสรุปก็คือ
เริ่มคุย
มีคนคุย
อายุมากกว่า
คือเป็นเป็นพี่ที่ดี
เออ
ใช่แต่ว่า
ไปตรงไหนอ่ะ
ฮะพี่ยังไม่ใช่แฟน
โอเค
อ่ะอ่ะ
ก็ไม่ได้มา
เห็นฝันนี้คนคุยพี่ก็สบายใจ เดี๋ยวพี่ติดตามซีรีส์ต่อไปนะเอาผมฝากหนังก็ไป
เออ
เขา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 ให้ของขวัญอะไรไหมล่ะ
ติดตามได้
เมื่อไหร่ไปฮ่องกงเมื่อไหร่จะได้อัปเดต
วาเลนไทน์
ติดตามหนังหนูนะคะ
อ่า
ในมูลูหน้าครูนะคะ แล้วก็เข้าโรงฉายพร้อมกันวันที่
อ่า
13 มีนาคมนี้ค่ะทุก
อ่า
อ่
คน
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่
า
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่
ติดตามได้แคปรูปกู
เออเออเออลง story ใหม่
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
อ่ะ
อ่ะถ้าไหวคนที่ไปพี่ก็ไป
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสถานะตอนนี้สรุปว่า
โสด
อ่า
โสดโสด
สสนิทไหมสนิทไหม
โสดเลย
อันนี้ เมื่อกี้เรายังโสดกันอยู่นะ โสดแต่ไม่สนิท
ถ้าเป็นพี่ตอนนี้พี่จะมุดลงไปเลย
เออเออ
มุดไปแล้วเออ
อย่าถามหนูเลยหนูขอร้อง
อ่า
อ่ะขึ้นมา
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ insert ค่ะ
โอเค
MPV โสดอายุมากกว่าเดี๋ยวไปฮ่องกงด้วยกันเริ่มคุย
เริ่มคุยไปไปขอได้
โอเคมองกลางกับขวัญ
แต่ว่าโสด
แล้ว
อ่ะใช่ใช่โสดก็โสด
เอออ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
เออ
จีบ ได้ค่ะ
เออไม่เป็นไรพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปลูก
ขวานขวานกล้องพี่ออฟลูกขวานขวานทั้ง
เต็มเลยเนี่ย
ขวานจ๋าทั้งขวานซ้าย
โอ๊ยบ้าบ้า
ยายขวานยายขวาน
เอาเร็วๆ
พี่ขวัญ
มาซ้ายมือนี่ก่อนลูกมาขวานขวานกล้องพี่ออฟนี่ลูกขวานมองกล้องก่อนอย่าเพิ่งเขินนี่
แป๊บนึงนะ
อ่ะทำดีๆเราเป็นนัก
ขวานลูก
ทำหน้าไม่
แสดง
เราเป็นดารา
ถูก
อันนี้อาขวานนี่กล้องพี่ออฟนี่ขวานนิดนึงสองสวยค่ะโอ้ยโอ้โหหน้าออร่าความรัก
เราเป็นดารา อ่ะพี่ขวัญพี่ขวัญตอนนี้นะพี่ขวัญพี่ขวัญซ้ายนะหนึ่งสอง
ไปไกลๆเดี๋ยวหน้าใหญ่
เออไม่ไม่วาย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 หนึ่งสอง
เดี๋ยวพี่เข้าให้ตรงให้
เอาควานควาน
เออโอเค
มาทางนี้นะคะ
โอเคพี่ขวัญกล้องพี่ค่ะกล้องพี่ขวัญกล้องสวยมากกล้องพี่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 
เรานี่ก็พี่บ้านค่ะเดี๋ยวบอกกล้องทีก่อนค่ะ
ขวัญ แป๊บนึง ขวัญโฟกัสกูหน่อยเอออ่ะนิ่งๆนะสวยๆเป็นดารา